สวัสดีครับ มาวินเชียงกงครับผม สวัสดี FC และสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม วันนี้มีรถหกล้อดั้มเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ แต่ว่าเอกสารทะเบียนคู่มือไม่มีนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ รถดั้ม นี่คันสีฟ้าๆ นี่ครับผม ไปดูกันเลยว่าเป็นช่วงล่างตัวไหน เป็นเครื่องตัวไหนนะครับ นี่ครับผม รถคันนี้เอกสารทะเบียนคู่มือไม่มีนะครับผม ดูรอบๆ คันก่อนแล้วค่อยไปดูเครื่องช่วงล่างกันนะครับ ดั้มตัวนี้กี่คิว เดี๋ยวค่อยดูนะครับผม 10 ล้อคันนี้ก็ยังไม่ไปนะครับ นี่นะครับผม เป็นหัวนอกนะครับ ประตูโชว์ขา ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ กระบะก็มีผุอยู่นะครับผม กระบะก็มีผุอยู่ กระบะดั้มนะครับ โอ้ บรรยากาศดีครับตอนนี้ อยู่ประมาณ 6 โมงครึ่งนะครับ 6 โมงครึ่ง 6 โมงเช้านะครับ รถสีคันนี้พี่น้องเอ้ย ลากเกือบบ่ฮอดบ้านครับผม พอแต่มาฮอดบ้านขาดเคิ่งคอเลาะ นี่หัวเก๋งมันครับ อันนี้เป็นตู้สีครับผม <laughs> วันนี้บ่ได้อัดคลิปเลย ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งก็ไปเบิ่งอยู่ช่องสีบุญเรืองนะครับ นี่หัวเก๋งก็มาฮอดบ้านพอดีครับ หักเคิ่งขาดเคิ่งคอเลาะ มาดูกันครับผมว่ารถคันนี้เป็นคัสซีตัวไหน เป็นเครื่องตัวไหนนะครับ อันดับแรก รถคันนี้ดำหัวได้นะครับ ดำหัวได้นี่ เพราะว่ามีตัวยกหัวอยู่ครับนี่ ยกหัวได้นะครับ เป็นหัว 115 หัวนอกนะครับผม ประตูโช้คขาด้านซ้ายครับ หัวเก๋งก็มีผุอยู่นะครับเนี่ย ระบบพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ ระบบพวงมาลัยพาวเวอร์ คานหน้ายังเป็นของ 5 น็อตอยู่นะครับ คานหน้าเป็นของ 110 นะครับ เครื่องวางเครื่องเป็น 4BD ฝาขาวนะครับ เครื่องตัวนี้ 4BD ฝาขาวนะครับ 4BD 1 ฝาขาวก็จะเป็น 110 นะครับ เป็น 110 เป็น 110 ฝาขาวนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องของ KS พูดง่ายๆนะครับผม เป็นเครื่องของ KS ไม่แน่ใจว่าคัสซีเป็นของ KS หรือเปล่า แล้วก็มาวางหัว 115 หัวเหลี่ยมใส่นะครับ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวหาดูโค้ดคัสซีก่อน นี่สภาพยางหน้าด้านซ้ายก็พอใช้ได้นะครับ ถือว่าสวย สวยครับ ยางหน้าด้านซ้ายสวยอยู่ คานหน้ายังเป็น 5 น็อตอยู่นะครับ ตัวนี้นี่เป็นคัสซีของรุ่นไหนดูไม่ออกนะครับ ไม่ของ KS ก็ของ 115 นะครับ คัสซีตัวนี้ เพราะว่าไม่เห็นเลขคัสซี ก็สรุปว่าไม่มีทะเบียนนะครับ รถคันนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดจะซื้อจะขายก็ทำเอกสารซื้อขายให้ได้นะครับ เครื่องดีนะครับ คันนี้เครื่องดี เป็นเครื่องสี่สูบครับผม โอ้ ยางหลังก็สวยครับ ยางหลังก็สวย <laughs> ยางหล่อดอก อันนี้เป็นเฟืองท้ายของ Isuzu FER นะครับ น็อตขันล้อ 6 ตัว น็อตขันเพลาข้าง 10 ตัวนะครับ ใช้เป็นยาง 825 ขอบ 16 นะครับ อันนี้เป็นยางหล่อดอกนะครับ เส้นในเป็นยางแท้นะครับ อันนี้เป็นยางแท้ ใช้เป็นเบรกลมดูดธรรมดานะครับเนี่ย วันที่ไปลองเครื่องให้ช่องศรีบุญเรืองไปลองเครื่องนะครับ แล้วก็ช่องศรีบุญเรืองบอกว่าเครื่องดีนะครับตัวนี้ เอ้า สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ หนูดี สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ ครับผม <laughs> เดี๋ยวไปกับพ่อจีก่อนลูก เดี๋ยวพ่อรีวิวรถอยู่ กระบะดั้มก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ สภาพนี้ก็ไม่ถือว่าสวยกิ๊ก ก็ไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับผม อะไรครับ <laughs> รถคันนี้มันขาดครึ่งครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับ <laughs> ลูกสาวผมไม่รู้เป็นอะไร เห็นรถคันนี้ทีไร ทักทุกทีเลย รถมันขาดครึ่งมานะครับผม <laughs> อะไรลูก ไม่ เดี๋ยวพ่อขอรีวิวก่อน พ่อกี้ มาเอาหน่อย โอเค อันนี้เป็นล้อหลังด้านขวานะครับ สภาพเสื้อเพลาก็เดิมๆนะครับ สวยครับ ยังไม่มีการตับเกี่ยวมานะครับ สภาพยางด้านล้อหลังด้านขวาไม่สวยนะครับ หนูดีก็จะหัดรีวิวกับพ่อใช่ไหมลูก อ่ะ ดูไว้ลูก เดี๋ยวโตขึ้นมาก็ต้องได้รีวิวเหมือนเดิม เดี๋ยวพ่อจะให้รีวิวตั้งแต่ 4-5 ปีเลย <laughs> สอนให้เลยครับ จะสอนให้เลย สภาพยางหลังด้านขวาไม่สวยนะครับ สภาพยางหน้าด้านขวาก็ไม่สวยครับ เอ้า มันไปสวยด้านซ้ายนะครับ ทั้งหมดเลย ไปแล้ว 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 กี่น้อยบางคนนะ กี่น้อยบางคนนะ ไปแล้ว คือแบตเตอรี่ไม่อยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้สตาร์ทลองเครื่องนะครับ แต่ว่าเครื่องดีครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 4 สูบ อีซูซุ 110 แรงนะครับ 110 ฝาขาวครับ โค้ดเลขมันก็จะอยู่ประมาณ 4BD1 นะครับผม ดัมตัวนี้ก็น่าจะ 4 คิวครับ ดัม 4 คิว 4 คิว 5 คิว ประมาณนี้นะครับ กระบอกดัม ดูชัดๆก่อนว่ามันประมาณไหน โอ้ ไม่น่าจะเกิน 5 คิวนะครับ ดัมไม่น่าจะเกิน 5 คิว สภาพเฟืองท้ายสวยนะครับ เฟืองท้ายสมบูรณ์ครับ เป็นของ Isuzu FBR นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการเอาไปใช้งานก็ทางร้านเราก็ทำเอกสารซื้อขายให้นะครับผม ว่าได้ซื้อได้ขายออกจากร้านให้นะครับ แต่ว่าเอกสารทะเบียนคู่มือไม่มีนะครับ รถคันนี้ รถคันนี้เป็น Isuzu 115 แล้วก็วางหัวนอกมานะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง 4BD1 ฝาขาว 110 นะครับ เป็นเครื่องของ KS นะครับ คานหน้าก็ยังเป็นของ 110 เลยนะครับผม 5 น็อต แต่ว่าเฟืองท้ายเปลี่ยนมาแล้วครับผม เฟืองท้ายเปลี่ยนมาเป็น Isuzu FBR แล้ว เฟืองท้ายได้แล้วครับผม แต่ว่าเครื่องยังเป็นของ 4 สูบอยู่นะครับ หัวก็มีผุอยู่นะครับ หัวก็มีผุอยู่นะครับ เป็นบางจุดบางจุดนะครับ แต่ว่าไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับ อย่างนี้ก็ด้านขวา ประตูด้านขวาก็มีผุอยู่นะครับ พอได้นะครับ ไม่ถือน่าเกลียดนะครับ ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะครับ พอได้ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นฝากล่อง <laughs> เอาผ้ามาปิดมัดเอา ฝากล่องมันเสีย เอา ก็เอาผ้าปิดไว้ซื่อ ย่านขี้ฝุ่นเข้า โอ้ มีฝาอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นเอาผ้าคลุมไว้ โอเคครับผม คัสซีก็ไม่ถือว่าสวยนะครับ ไม่ถือว่าสวย แต่ว่าพอใช้ได้นะครับ คัสซี โอเคนะครับ สำหรับรถหกล้อดั้มคันนี้นะครับ ผมเน้นโทรนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจริงๆ ก็ผมรบกวนโทรมาสอบถามได้นะครับผม ผมขายไม่แพงนะครับ ส่วนมากถ้าผมทำคลิปอย่างนี้ ผมจะไม่ค่อยบอกราคาขายนะครับ มันเป็นหอกสองคมนะครับ เวลาพวกผมไปซื้อมันจะซื้อยากนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ บางทีก็บอกว่าทำไมรีวิวรถไม่บอกราคา มันเป็นเพราะอะไร ก็ผมก็อยากบอกอยู่นะครับผม แต่ว่ามันบอกไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นหอกสองคมนะครับ ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ เวลาพวกผมไปซื้อมันก็จะซื้อยากนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจริงๆ ผมรบกวนโทรมาสอบถามผมนะครับ ผมคุยง่าย ต่อง่าย พูดง่ายนะครับผม ไม่ยากนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจริงๆ ก็รบกวนโทรมาสอบถาม เดี๋ยวผมลงเบอร์ไปให้นะครับ เดี๋ยวผมบอกออกในคลิปก็ได้เบอร์โทรนะครับ 0898426342 นะครับ 0898426342 นะครับ ID ไลน์ตามเบอร์นะครับ อีกเบอร์หนึ่งครับผม 0868646794 0868646794 ID ไลน์ตามเบอร์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็รบกวนโทรมาสอบถามกันนะครับ โทรมาเล่นพูดคุยกันได้นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมมาวินเชียงกงซื้อขายทั่วไทยครับ ขอกล่าวคำว่า